เทคนิคดันคลิปให้ถึง 3,000 วิวง่ายๆทำยังไง ขั้นตอนแรกเลือกคลิปที่เราคิดว่าจะปังขึ้นมา 1 คลิปค่ะ สร้างเงินในอากาศเลือกคลิปนี้แล้วกันค่ะ คลิกที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบนค่ะ เลือกที่ปักหมุดโพสต์ โพสต์ที่เราอยากจะดันก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนของเพจเราแล้วค่ะ เวลาเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านก็จะเห็นโพสต์นี้ก่อน อีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปในคลิปที่เราอยากจะดัน เสร็จแล้วเพื่อนๆกดแชร์เลยค่ะ กดเลือกที่กลุ่มค่ะ จากนั้นเพื่อนๆเลือกเลยค่ะว่าจะแชร์คลิปลงไปที่กลุ่มไหน เลือกได้แล้วเพื่อนๆกดโพสต์เลยค่ะ แค่นี้คลิปของเราก็ถูกส่งไปให้คนหมู่มากได้ดูแล้วค่ะ ยิ่งถ้ามีคนมาคอมเมนต์คลิปของเรา ก็จะส่งผลให้ AI ดันคลิปของเราไปให้คนอื่นๆได้ดูอีกค่ะสำหรับกลุ่มใหญ่ของแอดมินนะคะ เปิดให้เพื่อนๆแชร์โพสต์ได้ 2 เวลาค่ะ ช่วงเช้า 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงครึ่งกับช่วงเย็น 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มตรงนะคะ เพื่อนๆสามารถแชร์โพสต์ลงกลุ่มได้เลยค่ะ